สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นราศีที่ 9 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนูชาวราศีนี้เป็นคนร่าเริงเป็นคนฉลาดและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นและมีหลักการพวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทางด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้นชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจากราศีทั้งหมดจิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำคลิปทำนายดวงความรักประจำเดือนตุลาคมนะครับให้กับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ การทำคลิปแบบนี้เป็นการทำคลิปโดยทั่วไปนะไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะชาวราศีธนูทุกท่านหากมีโอกาสแวะเวียนเข้ามารับฟังขอให้รับฟังแต่สิ่งดีๆเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังนะเรามาดูพื้นเพของชาวราศีธนูก่อนนะครับชาวราศีธนูเป็นคนที่ค่อนข้างชอบการเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับชอบเดินทางไกลๆนะครับหรือต้องมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยได้อยู่ที่ไม่ค่อยได้อยู่ถิ่นนะครับ เปรียบเป็นเหมือนเป็นคนที่จะต้อง ย้ายถิ่นฐานอยู่ตลอดเวลานะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดมาอยู่จังหวัดนี้โตมาเรียนอยู่จังหวัดนี้แล้วก็ไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นคนที่ อ่อนโยนเหมือนกันนะครับสุภาพเรียบร้อยกับทุกสถานการณ์นะครับ และที่สำคัญชาวราศีนี้นะครับเป็นคนที่ชอบเรื่องศาสนานะครับชอบไปวัดชอบดูดวงชอบอะไรต่างๆนานานะครับ ดวงความรักในเดือนตุลาคมนี้นะครับของชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ เรียกได้ว่าจากรักที่น้อยๆจนกลายมาเป็นการหลงรักที่แบบรุนแรงคลั่งไคล้นะครับและเป็นรักที่อยากจะได้เขามาครอบครองอีกด้วยนะครับในเดือนนี้นี่หมายถึงอิทธิพลของ คนโสดนะ หมายความว่าคนโสดที่กำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่ในช่วงที่ผ่านๆมานะครับช่วงนี้พลังงานความรักของท่านนั้นรุนแรงมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าจะ หลงเขามากเลยนะครับอยากจะเข้าไปใกล้ชิดอยากจะเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าพี่เจ้าของทั้งๆที่ความจริงอ่ะยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้จีบว่าเป็นแฟนกันนะครับยังไงก็ขอให้มีสตินะครับชาวราศีธนู และคนที่โสดอยู่ยังไม่มีใครแอบรักยังไม่มีอาการหลงรักใครนะครับในช่วงนี้ท่านนั้นจะมีภารกิจหรือต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับก็อาจทำให้ได้พบเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะครับเข้ามาทำให้ท่านนั้นแบบตกหลุมรักแบบหัวปักหัวปั๊มได้เลยนะครับเพราะว่าเขาที่จะเข้ามานั้นช่างดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับแต่ยังไงก็ควร ดูให้ดีนะดูว่าเขานั้นน่ะมีแฟนหรือยังมีคู่แล้วหรือยังนะครับควรเข้าหาควรพูดคุยเริ่มต้น กันด้วยมิตรไมตรีที่ดีนะอย่าจู่โจมจนมากเกินไปนะครับชาวราศีธนู เพราะว่าถ้าท่านไม่ยับยั้งความคิดของท่านนะครับ อาจจะถูกเพื่อนรอบข้างนะครับเขาเรียกว่าคนรู้จักมานินทาได้นะครับจะชอบเขามากแค่ไหนก็ต้องเขาเรียกว่ามีเชิงตัวเองไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับอิทธิพลของคนที่มีคนรักคู่ครองนะชาวราศีธนู ในช่วงนี้ถ้าหากว่าแฟนของท่านนั้น เอาเวลานะครับไปบ้างานไปหาเงินโดยไม่ได้สนใจท่านนะครับ ท่านก็ควรที่จะมีความอดทนอดกลั้นรอคอยนะครับให้เข้าใจในสภาวะที่ตัวแฟนของท่านเป็นนะเพราะถ้าเกิดว่าถ้าท่านนั้นขี้น้อยใจไปหาว่าแฟนไม่มีเวลามาใส่ใจเหมือนแต่ก่อนไม่พาไปเที่ยวไม่โน่นไม่นี่เขาจะเกิดความเครียดเพราะว่า <coughs> ตอนนี้เขาก็ทำงานหนักนะครับอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ซึ่งการทะเลาะครั้งนี้อาจจะแตกหักกันได้เลยนะครับชาวราศีธนูยังไงขอให้ท่านเข้าใจนะว่าช่วงนี้มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับ นี่ก็คือภาพรวมความรักของชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้นะทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ชาวราศีธนูท่านใดนะครับหากมีโอกาสได้เข้ามารับฟังคลิปนี้อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ ให้ชาวราศีเดียวกับท่านนะครับได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านถ้าเขาฟังแล้วเขาได้รับคำทำนายนี้ไปปรับใช้ในชีวิตนะครับมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ